ตอนนี้ผมสั่งปริ้นใหม่ผมข้องใจ ตอนนี้ผมสั่งไปห้าเซน อันเดิมประมาณสองเซน อันนี้ห้าเซน ผมอยากรู้ว่าลายมันจะสู้ไหวไหม <laughs> กับแข้งสิง แต่วัตถุวัตถุหนึ่งเนี่ย อย่าให้ต่ำกว่าสองเซนในเครื่องเนี่ย จะดีครับ ถ้าต่ำกว่าสองเซนสู้ไม่ไหว หรืออาจจะสู้ไหว เพราะว่าตัวแหวนตัวเนี้ยไม่ถึงสองเซนครับผม อะไรที่ใครเหมือนคนนะ ใครด้อยอะไรก็อย่าไปดูถูก ก็เหมือนเครื่องเหมือนกันบางครั้งเราไปว่าทำไม่ได้ แม่งทำได้เฉย ต่ำกว่าสองเซนอีก แหวน โอเคครับ อันนี้ห้าเซน จะไหวไหม อันนี้ไม่ไหวสองเซน อันนี้ยังไม่ถึงเซนเลย แข้งสิง แค่จะมาดูกันครับพ่อหลวงละเก้าของเราครับ เดี๋ยวปิดเสร็จเดี๋ยวเจอกันคลองถมลพบุรีครับ มาดูกันว่ามีงานอะไร ที่ขยะกันนะ ไม่ได้อาบน้ำสักที หลวงละเก้าของเรา ใครจะบูชางานใน Lazada Shopee นะครับ งานเงินงานทองคอยผมก่อนนะครับ ผมยังไม่มีตังค์ เขายังไม่มีแรงไปหลอมเงินหลอมทองนะครับ โอเคครับ ขอพระหลวงละเก้าของเราครับ